สวัสดีครับ ผมปองปอสิริโชคชัยแทรคเตอร์ครับ วันนี้ผมจะพามาชมรถไถ 70 แรงของค่าย FMWORLD ครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราดูคานครับ คานน่าจะเป็นของคาราโลครับ ทีนี้เรามาดู หม้อน้ำก็คือเป็นหม้อน้ำใหญ่มาเลยครับ ตัวนี้เป็นตัวเปิดปิดเวลา แบตเวลาเราจะใช้เชื่อมนะครับ ก็คือจะกันไฟรั่ว เราสามารถ safety เราได้ ก็คือเปิดปิดตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็เปิด ประมาณ ทีนี้เรามาดูเครื่องยนต์กันนะครับ เครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบ inline เทอร์โบ หัวฉีด สั่งการโดยระบบหัวฉีด พูดง่ายๆก็คือเหมือนกึ่ง common rail ครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น กรองโซล่า กรองน้ำมันเครื่องจะอยู่ตรงนี้ครับ ทีนี้เรามาดู ตัวนี้จะเป็นกรองอากาศครับ กรองอากาศก็คือเป็นกรองอากาศแบบนี้ ทีนี้เรามาดูสเปคยางกันนะครับ ยางหน้าของ 70 แรงจะอยู่ที่ 240/85 ขอบ 24 ครับ ทีนี้เรามาดูยางหลังกันครับ ยางหลังจะอยู่ที่ 380/85 R30 ครับ คือ R30 ทีนี้เราจะมาดู ด้านหลังกัน ด้านหลังก็คือจะมี กระบอกคู่ แขนคู่ กระบอกเนี่ยก็คือสามารถก็คือ ข้อดีของกระบอกเนี่ยกระบอกคู่เนี่ยเราสามารถกดแล้วให้ล้อหลังยกได้ครับพอล้อหลังยกได้เนี่ยประโยชน์ของมันก็คือ เวลาล้อจมหรือยางรั่ว เราสามารถเอาขึ้นคือช่วยได้อะช่วยได้เยอะครับ ก็คือตรงที่มันกดลงได้ แล้วมาดูแขนหลังกันนะครับ แขนตัวเนี้ย จะสามารถลากได้อยู่ประมาณตัน4ตัน5ครับ ดูขนาดแขนที่ให้มา นี่ครับ ทีนี้เป็นชุด control ด้านหลัง ชุด control ด้านหลังเนี่ย ข้อดีของชุด control ด้านหลังก็คือเราสามารถมองเห็นว่า มีน้ำมันรั่วตรงไหน ซีลรั่วตรงไหนเราสามารถเปลี่ยนได้ง่าย แล้วก็จุดเนี่ยก็คือเราสามารถพ่วงได้เลย ก็คือเครื่องตัดหญ้า เครื่องตัดอ้อย ครับ ทีนี้เราไปดูด้านข้างกันนะครับ ของรถ ตัวรถ 70 แรงนะครับ ก็คือจะมีปั๊มหน้า ปั๊มหลัง ไดสตาร์ท ตัวนี้จะเป็นเทอร์โบครับ เป็นโบจะอยู่นี่ ตัวนี้จะเป็นกองไฮดรอลิกของปั๊มครับ ตัวนี้จะเป็นกองอีกทีนึง ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันนะครับ ไมค์ระบบไมค์นะครับ เรือนไมค์จะเป็นไมค์ดิจิตอล ตัวนี้จะเป็นบอกเกวัดรอบน้ำมันเครื่อง ตัวนี้จะเป็นความร้อน ตัวนี้จะเป็นน้ำมันครับ ระบบไฟก็จะมีไฟผ่าหมาก ไฟฉุกเฉิน ไฟหน้า ไฟเลี้ยวครับ พวงมาลัยเราก็เป็นพวงมาลัยแบบ power ตัวนี้สามารถปรับขึ้นลงได้นะครับ รุ่นนี้เราปรับพวงมาลัยได้ ตรงนี้ครับ นี่ ปรับได้เลย นี่ครับ นี่ปรับพวงมาลัยได้ตามขนาด ข้อดีของ 70 ก็คือปรับได้ครับพวงมาลัย ทีนี้เรามาดูระบบเกียร์ครับ เกียร์น่ะก็คือเป็นระบบเกียร์ Saddle ก็คือเดินหน้า นี่ก็คือเดินหน้าครับ ตัวนี้ก็คือถอยหลัง ตัวนี้ก็คือ low high แล้วก็ manual ครับ มี low มี high มี manual ตัวนี้จะเข้าเกียร์ก็คือ 1 2 3 4 ครับ ตัวนี้จะเป็นคันเร่งมือ ตัวนี้จะเป็นชุดปั๊ม control ใบดันหน้าครับ ตัวนี้ชุดหางหลัง ตัวนี้ชุด dump ครับ ตัวนี้ล็อกกันฟรีครับ ตัวนี้เป็น 4 wheel ครับ 4 wheel เนี่ยก็คือขับเคลื่อน4ล้อก็คือตัวนี้ครับ กดขึ้นลง นี่ครับ กดขึ้นลง ส่วนเกียร์ PTO อยู่ด้านนี้ครับ PTO เราจะมีอยู่สองรอบปั่นนะครับ ก็คือจะมีรอบที่ 540 กับ 760 ครับ เป็นสองรอบปั่นของ PTO
ในส่วนของราคาตัวรถไถ FM WORLD 70 แรงนะครับ ราคาจะอยู่ที่ 574,000 บาท ก็คือมีใบดัน มีพร้อมใบดันครับดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 100,000 บาท แล้วก็ผ่อนอยู่ที่รายปีนะครับ อยู่ที่ 151,680 บาท ถ้าเกิดพี่ๆท่านไหนสนใจก็คือติดต่อผมได้นะครับ ก็คือ 0983399935 ครับ ผมปองปองเสรีโชคชัยขอบคุณมากครับผม